สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งคาเฟ่ยังไม่ได้เปิดเนาะ เป็นหยังจังยังบ่ได้เปิด เฮ็ดยังบ่แล้วเนาะ มันก็ เพิ่นเอาต้นไม้สั่งต้นไม้มาปลูกหน้าคาเฟ่เนาะ นี่ปลูกหญ้าด้วย อืม ยังบ่แล้วเนาะ หน้าคาเฟ่ อันนี้ก็คือเป็นฝ้าเนาะ ยังบ่แล้ว บริเวณด้านข้างคาเฟ่ ก็สิมี มีอหย่างเขาเอิ้น อ่างเลี้ยงปลาเนาะ มีคนแก่ๆนั่งตกปลาตกเบ็ดนะ โซนนี้คือโซนด้านหน้าคาเฟ่เนาะ เป็นหน้าคาเฟ่ แต่สิพายางอ้อมเบิ่ง หน้าคาเฟ่ ตรง ตรงนี้ก็คือ หมอง โรงครัวเนาะ ตัวนี้คือแผงโซลาร์เซลล์เนาะแผงโซลาร์เซลล์ ผู้ใดอยากติดแผงโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อ แทนคุณว่านไทยได้เนาะ อืม อืมคือแผงโซลาร์เซลล์เนาะ แผงโซลาร์เซลล์ติดต่อ เสี่ยแทนเนาะ แผงโซลาร์เซลล์จำหน่าย ถูกเด้อพี่น้องถูกกว่ากูบอน นี่คือหน้าคาเฟ่นะ ผู้ใดอยากติดแผงโซลาร์เซลล์อยู่ทงอยู่ทาอยู่นี่ก็ติด ติดแผงโซลาร์เซลล์ก็สิประหยัดไฟไปแน่เนาะ ประหยัดไฟไปห่วยครึ่งต่อครึ่งกายฮอดครึ่งพี่น้อง แต่ก่อนอยู่นี่เคยเสียเดือนละ แปดพันเก้าพันเนาะค่าไฟฟ้า เดี๋ยวนี้เสียแค่สองพัน สามพันอย่างสูงสุดเท่านั้นนอกนั้นก็ ใช้แผงโซลาร์เซลล์หมด เมื่อใดมันบ่แดดมันก็ดึงไฟฟ้าไปใช้เนาะ นี่นะคือด้าน ด้านข้างคาเฟ่ ด้านข้างคาเฟ่ อันนี้คือทางเขาเนาะทางเข้า ทางเขาคาเฟ่ สิพาไปตรงโซน แทงสนุกเนาะ โซนนี้ก็คือเป็นโซน แทงสนุก โซนนี้ก็โซนแทงสนุก ย่างเข้ามานี่ก็สิมีดอกไม้เนาะ ก็ นี่นะนี่ มาโซนนี้ก็มีดอกไม้ก็มีเก้าอี้นั่งเนาะเก้าอี้นั่งพักผ่อนหย่อนใจมาโซนนี้ก็มี ม้านั่งคือกันม้านั่งให้ นั่งกิน ข้าวต้มขนมแทงสนุกเนาะโซน โซนนั่นก็คือเป็นถังน้ำแข็งโซนนี้ก็คือ แทงสนุกเนาะ โซนนั่นก็เป็นโต๊ะปิงปองเนาะ มาโซนนี้ก็เป็นห้องน้ำพี่น้อง ห้องน้ำ โซนนี้ก็เป็นห้องน้ำ โซนเป็นห้องน้ำเนาะเดี๋ยวเปิดไฟ อ้าวเปิดบ่ถึก นี่โซนนี้ก็เป็นห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำแต่ก่อนก็เป็นหัวชักโครกบัดนี้มันพัง ก็เลยมาใส่เปลี่ยนเป็นใส่หัวธรรมดาเนาะเพราะว่ามันพังดุ พังดุก็เลยเปลี่ยน มาด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าของเป็นร้านค้าเนาะ เครื่องดื่ม ทุกชนิดเหล้าเบียร์ มีทุกอย่าง เบียร์ลาวเบียร์ไทย นี่ก็มีตู้น้ำมันพร้อมเด้อพี่น้อง ตู้เติมน้ำมัน นะ ผู้ใดน้ำมันเบิดกลางทางก็มาเติมร้านไอรินมินิมาร์ท มีตู้เติมน้ำมันบรรยากาศหน้าบ้านก็มีทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ บรรยากาศหน้าบ้านก็สิประมาณนี้ ร้านค้า ร้านค้าร้านไอรินมินิมาร์ท ก็คือโซนหน้าร้านก็มีเก้าอี้ให้นั่งคือกัน นะก็มีเก้าอี้ให้นั่งเนาะ มาโซนนี้ก็มีเก้าอี้ให้นั่งมีต้นซากุระนะ นะโซน มาโซนนี้ก็ เป็นด้านหน้าบ้านเพิ่น เพิ่นสิมีบ้านอยู่ สองหลัง เนาะ โซนมันสิมีสองประตูเนาะพี่น้องเนาะสองประตูทางออก โซนนี้ ร้านญี่ปุ่นอีสานนี่ ของจังหวัดบึงกาฬนะ ร้านไอรินมินิมาร์ทเดี๋ยวจะพา เบิ่งน้ำร้านนะ เบิ่งน้ำร้านค้าเพิ่นเนาะ เนี่ยสิพาเขาไปชมในร้านค้าเพิ่น สะอาดสะอ้านพี่น้อง เนี่ย มีกระต้มขนมของผู้ใหญ่ของเด็กน้อยเนาะ มีทุกอย่างดิ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้ เครื่องดื่มมีทุกอย่าง มีหอดเทียน ไปวัดไปว่าพี่น้อง มีเทียนมีธูปมี ฝ้าย มีทุกอย่างพี่น้อง ของใช้ ถุงมือถุงมือยางนะ มาทางนี้ก็เป็นพวกนมนะ พวกนมพวก อืมหลายพี่น้อง เต็ม ย่างไว้ในจังหน่อยเนาะ พาไปเบิ่งตู้มัน ตัวนี้ก็ตู้โครกนะ ก็ตู้โคกตู้ นี่ก็ตู้เบียร์ นี่เบียร์ เบียร์สร้างเบียร์สิงห์เบียร์ดีโอมีทุกเบียร์เนาะ อันนี้ก็เป็นเบียร์กระป๋องเนาะ สปายนะ โซนนี้ก็เป็นพวกกาแฟเอ็มร้อย มีทุกอย่างพี่น้อง คูมูลนะ โซนนี้ก็ตู้นมเนาะ ตู้นมตู้ โออิชิ โซนนี้ก็ตู้ พวกน้ำส้ม โออิชิ สปอนเซอร์ นี่มาตู้นี่ก็มี คือกันพี่น้อง ตู้นี้ตู้เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ พูดหลายพี่น้อง เราจะพาไปเบิ่งโซนด้านเพิ่น นี่ก็เป็น ข้าวสารเนาะข้าวเหนียวข้าวเจ้า นี่เป็นตู้ไอศครีมนี่คือโซนด้านหน้าเพิ่น นี่คือโซนด้านในด้านในเพิ่นเครื่องสำอางก็มี มีทุกอย่าง ยาย้อมผมเนาะ เป็นพวกซอสพวกมีเบิดพี่น้อง
ทางเจ้าของภาพที่เขาอยู่ในรูปอีกรูปหนึ่งด้วยนะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีอยากจะมาเปิดเผยหน้าตาอะไรเงี้ย
จ้ะ
มันต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้ก่อน
ครับแต่คุณผู้ชม
นี่ผู้ใหญ่คนใจเสาทุ่งกำลังมีข่าวอยู่ นะ สุดท้ายนี่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ เดี๋ยวจะไป จ้า ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family เด้อค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย